วงที่ทำงานอ่ะเป็นคนเดินเยอะ
ครับ
เดินเยอะใช้หัวเข่าเยอะทำงานยกเรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
ก็ เรียกว่าใช้ร่างกายมากไปหน่อยเราเป็นหัวหน้างานนะเดินเดินไป
เดินตรวจโน่นไปนี่เออเออเออ
เดินเดินเออเดินไปเดินมาเดินวันเนี่ยนับแล้วเป็นหลายโล
ซึ่งสาวๆอะนะฮะต้องบอกตอนสาวๆก็เดินเหินเหมือนปกติ
ก็คืองานมันต้องเดินอ่ะ
ก็มีเมื่อยก็ว่าไปพักฟื้นก็หายแต่ไอ้บวมเนี่ย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
พอเริ่มบวมปุ๊บ
เออ มันบวมเลยแหละบวมแล้วปวดปวดตุ๊บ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 
ไม่ เช้าขึ้นมาก็ไม่หาย
ไม่หายไม่หายก็กินยาก็กินยาแก้อักเสบแก้ปวดอะไรก็ไปตามสถานก็กิน
อืม ไม่ลองไปหาหมอทำการตรวจ ลึกๆเหรอครับว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม
สารพัดหาเลย
โอ้จริงๆก็หา
เออสารพัดสารพัดทุกโรงพยาบาลไปมาหมดใช่
อ๋อ แล้วสุดท้ายคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็น
หัวเออหัวเข่าเสื่อม
หัวเข่าเสื่อมเลย
ใช่
เยอะไหมฮะรุนแรงไหมฮะ
ก็บวมอะนะไม่รู้ว่าจะเรียกว่า รุนแรงหรือไม่รุนแรงก็คือมันบวมแล้วตอนหลังมันก็เลยบวมมาอีกข้างหนึ่ง
อ๋อคราวนี้สองข้างเลย
เออแต่ในสองข้างเลยเออบวมไปไหนตอนนี้ก็ เดินแต่ก็ยังต้องเดินเดินให้ช้าลง หรือไม่ก็
อืม
เว้นระยะการเดินนะ
ที่เดินช้าเพราะมันเจ็บ
ใช่
แล้วก็ระยะก็จะสั้นลง
ใช่
เดินได้น้อยลง
ใช่ใช่
เพราะมันปวด
ใช่ใช่
โอ
เอ้อ
มีใช้สนับอะไร
โอ้สองข้างเลย
ล็อกเลย
ใช่ใช่แล้วก็แบบเสริมเหล็กนะเสริมเสริมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่สองข้างเลยเนี่ย
อ๋อมีโครงมันด้วย เออเออเออ
สองข้างเนี่ย ใส่หมด
ตอนนั้นคือปวดหาหมอหมอก็บอกแล้วว่าข้อเข่าเสื่อม
หาหมอ ใช่แล้วก็
ให้ยากิน
ยากินแล้วก็นวดนวดด้วยเจล นวดอะไรอย่างเงี้ยที่
ช่วยบรรเทาอาการไป
ใช่ใช่ก็เป็นระยะพอ คนไหนปวดมากก็เฮ้ย บอกเพื่อนร่วมงานบอกเฮ้ยหยุดก่อนนะฉันจะไปโรงพยาบาลไปให้เขานวด ก็กลับมาทำงานต่อ
ก็ต้องใช้วิธีแก้ปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะหายไปจากเราไอ้โรคนี้
ก็หมอที่โรงพยาบาลก็ให้ว่าให้ผ่าให้ผ่าเข่าบอกว่าไม่เอาฉันกลัวกลัวเออ
อ๋อแนะนำว่าให้ผ่า <laughs> เออ
กลัว
เออ
<laughs> กลัวกลัวความเจ็บ
ไอ อันนี้เป็นโรคหัวใจฮะใจเสาะฮะ
<laughs> ใจสอดใช่
<laughs> แล้วยังไงฮะไปมายังไงถึงมาเจองานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ก็ได้ดู ทางทีวีระดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็เพื่อนลูกชายก็เขาเป็นนั่นเขาก็มาคุย
เล่าให้ฟัง
แล้วก็ฟังแล้วก็ฟังไว้ระดับหนึ่ง
ครับ
พอมันถึงจุดจุดหนึ่งก็เอ๊ะ เราควรจะ
ลองดู
ละควรจะต้องลองละณเวลานั้นที่กินตอนแรกๆเลยนะ
อืม อืม
มันไม่ มันเราไม่คิดว่ามันจะหายไงความรู้สึกเราเออเราก็กินไปเรื่อยเหมือนกับยาตัวอื่นที่เราเคยกินมาใช่ไหม
ครับครับ
ตอนนี้ตอนหายไม่รู้สึกว่าหายนะไม่รู้ตัวว่ามันหายตอนไหนไงก็กินไปเลยเอ๊ะนี่เราหายเราเดินเรา
ก็คือทานตรงตามขนาด
ใช่
แล้วก็ต่อเนื่อง
ใช่ตามที่คุณเขาแนะนำมา
เออ
เออก็ต่อเนื่องก็เฮ้ยเราหายตอนไหนวะเรากลายเป็นคนเดินเดินเร็วเหมือนเดิมอีกแล้ว คือ
ลืมตัว
ใช่ใช่ปกติเป็นคนเดินเร็วไงเดินเร็วเดินโดยไม่รู้ตัวเฮ้ยไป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 นู่นไปนี่
เออ
ไปโดยไม่รู้ตัวเฮ้ยนี่เราหายแล้วเหรอ
มาเอะใจตอนไหน
เออใช่ผ่านไปก็ระยะหนึ่งกันนะตอนนั้นเวลาก็ยังกินอยู่เพื่อ เพื่อไม่ให้มันไป
มันกลับไปเป็นอี่กแต่ตอนนั้นเนี่ยพอหายก็หายไปเลย
ใช ใช่ หายเลย
คราวนี้เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเพราะอะไร
ใช่ใช่ตอนนี้ยาอื่นก็ไม่กินเลย
เออ
เออ
เออฮะ
ก็ไม่กินเลยไม่มี
ไม่ปวดไม่บวมทำงานได้ตามปกติ
ไม่ ใช่ใช่
ชีวิต happy เลย
เออแล้วว่าไปเที่ยวเมืองนอกเที่ยวต่างประเทศเที่ยวจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ย
ก็เดิน
เดินชอบเดินเดิน
อืม
เดินไปทีไปไหนไปไหนทีไปกิโลกิโลนะเดินไปเดินกลับเข้าป่าอย่างเงี้ย
ครับ
คุยเข้าป่าปีนเขา อะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ไหนก็สมบุกสมบันไปกับเขาหมด
เออใช่ดำน้ำไปได้คือมันใช้เข่าเยอะอ่ะเออเป็นคนอย่างนั้นอะเออใช่
เออ ไม่แต่พอวันหนึ่งมันทำไม่ได้เนี่ยมันยิ่งหงุดหงิด
ใช่ใช่มันหงุดหงิดมากบางทีไปกระทัวร์เขาอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยเอ็งไปเหอะข้าเดินไม่ไหวข้านั่งรออยู่ข้างหน้าแล้วกันหน้าโต๊ะ
ทั้งที่ใจอะอยากจะไป
โอ้ยไปถึงนี่อยู่แล้วแต่เนี้ยตีใจแล้วไป
<chuckles>
ใครชวนไปไปเดินไหวไม่ไหวค่อยว่าอีกทีหนึ่งเออพอไปถึงเฮ้ยไม่ไหวว่ะ
เออ
ข้านั่งคอยกันเองไปกันเออ
แต่ตอนนี้กลับมา
โอ้ถึงไหนถึงกันไปก่อน